ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านตอนที่ 3897 ถึง 3900 ตอนที่ 3897 อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะได้แสดงความคิดเห็น มหาเศรษฐีผิวสีที่นั่งข้างๆก็รีบเปิดปากเตือนทันที อย่าพูดจาไร้สาระ ผู้ติดตามจึงหุบปากอย่างชาญฉลาด จากนั้นผู้ติดตามของเขาและทหารของวังว่านหลงจึงช่วยพยุงมหาเศรษฐีผิวสีผู้สั่นเทาคนนั้นเดินขึ้นเวทีช้าๆทีละก้าวทีละก้าวฝูงชนกว่า 400 คนที่ด้านล่างมองเขาเดินตัวสั่นโคลงเคลงไปตลอดทางจนถึงเวที แต่ละคนต่างก็รู้สึกทรมาน คนทั่วไปใช้เวลามากที่สุดคือ 30 วินาทีในการเดินจากระยะที่นั่งไปจนสุดทางขึ้นเวที แต่การก้าวเดินของเขานั้นกินเวลาไป 7-8 นาที รอเมื่อเขาขึ้นมายืนอยู่บนเวทีคนทั้งคนก็สั่นสะท้านจนรู้สึกวิงเวียน หลี่ไท่ไหลถูกเขาถล่มจนล้มหงายหลังไป เมื่อเห็นเศรษฐีผิวสีผู้นี้เขาก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด่า บัดซบไอ้หลานชายคนนี้แม่งยืนตัวสั่นอย่างกับโดนไฟฟ้าแรงสูงดูด เหล่าจื้อถูกมันเขย่าจนตาจะบอดอยู่แล้ว ในความเป็นจริงศักยภาพของหลี่ไท่ไหลนั้นไม่ได้ด้อยเลย เขาเป็นนักธุรกิจขงจื้อที่ขึ้นชื่อเรื่องความอ่อนโยนคนหนึ่ง เพียงแต่วันนี้จิตใจของเขาถูกกระตุ้นมากเกินไปการคลาดกับยาฟื้นฟูทำให้เขากลายเป็นเด็กขี้โมโห ตอนนี้ไม่ว่าจะเห็นอะไรเขาก็พานอารมณ์เสียไปหมด อยากจะด่าใครก็ตามที่เขาพบ ซ่งหวั่นถิงที่กำลังยืนอยู่หน้าเวทีประมูลในเวลานี้ พูดด้วยรอยยิ้มทางเราขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 047 กับการเริ่มต้นที่ดีในงานประมูลค่ำคืนนี้ แน่นอนว่าดิฉันต้องเตือน 047 ไว้ณที่นี้ด้วยว่าเมื่อคุณชนะประมูลยาฟื้นฟูส่วนแรกไปแล้วคุณจะสูญเสียคุณสมบัติการร่วมประมูลในรอบต่อไป คุณทราบใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่ามหาเศรษฐีผิวสีผู้นั้นกำลังพยักหน้าหรือเป็นเพราะหัวเขาสั่นโคลงเคลงไปมาตลอดเวลาอยู่แล้ว เพียงเห็นเขายื่นมืออันสั่นเทาออกมาชี้ไปยัง1 ใน 4ของเม็ดยาฟื้นฟูบนแท่นแสดงอย่างแรงกล้า พูดอย่างหมดความอดทน ให้ ผมอยากกิน เดี๋ยวนี้ กินเดี๋ยวนี้ซ่งหวั่นถิงพยักหน้าเบาๆ ค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ของเรานำยาฟื้นฟูส่งให้คุณกับมือนะคะ ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ซ่งหวั่นถิงก็สังเกตเห็นว่ามือของเขาสั่นอย่างรุนแรง เธอจึงเปิดปากอีกครั้งว่า ให้เจ้าหน้าที่ของเราป้อนยาให้คุณโดยตรงดีกว่านะคะ ทันทีหลังจากนั้นซ่งหวั่นถิงก็พยักหน้าให้ทหารวังว่านหลงที่ยืนอยู่ข้างแท่นแสดงยาฟื้นฟู อีกฝ่ายถือยาฟื้นฟูไว้ในมือสองข้างทันทีก่อนจะก้าวไปยังด้านข้างมหาเศรษฐีผิวสีคนนั้น จับคางของมหาเศรษฐีผิวสีด้วยมือข้างหนึ่งใช้มืออีกข้างหยิบยาฟื้นฟูขึ้นมาช้าๆภายใต้การเป็นสักขีพยานของทุกคนยาก็ถูกส่งถึงปากของเขา ปฏิบัติการนี้ถูกกล้องจับภาพซูมส่งขึ้นหน้าจอขนาดใหญ่ของลานประมูล ทุกคนสามารถเห็นปฏิบัติการนี้ได้อย่างชัดเจน ดังนั้นฝูงชนกว่า 400 คนในลานประมูลขณะนี้ทุกคนต่างจับจ้องไปที่ชายผิวสีผู้นั้นโดยไม่ละสายตาแม้สักคนเดียว ไม่มีใครกล้ากระพริบตาเลยด้วยเพราะพวกเขากลัวจะพลาดปาฏิหาริย์บางอย่าง แน่นอนว่ายังมีคนอีกไม่น้อยที่เต็มไปด้วยความสงสัยอย่างยิ่ง ท้ายที่สุดแล้วอาการพาร์กินสันของชายคนนี้ร้ายแรงเกินไป ทุกคนล้วนทราบดีว่าอาการของโรคพาร์กินสันนั้นรุนแรงมาก ในทางการแพทย์ไม่มีทางรักษาได้อย่างแน่นอน หลี่ไท่ไหลอดไม่ได้ที่จะบ่น ให้ตายเถอะ ถ้ามีคนแบบนี้เพิ่มอีก2 คน ตึกหลังนี้คงต้องถูกพวกมันเขย่าจนถล่มแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าใครที่อยู่ด้านหลังเห็นดีเห็นงามด้วย เพื่อนเราคนนี้ตัวสั่นซะขนาดนี้ต่อให้ตายโลงศพก็ปิดเอาไว้ไม่อยู่ ผมไม่เชื่อหรอกว่ายาฟื้นฟูนี่จะรักษาเขาได้ ขณะเดียวกันนี้ยาอายุวัฒนะได้ถูกเจ้าหน้าที่ใส่เข้าไปในปากของมหาเศรษฐีผิวสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลานี้ดวงตาของทุกคนเบิกกว้างจ้องไปบนจอโปรเจคเตอร์โดยไม่ขยับเขยื้อน ทั่วทั้งลานประมูลนั้นเงียบมากเงียบราวกับว่าถ้ามีใครทำเข็มหล่นลงบนพื้น ทุกคนก็จะได้ยินผู้คนกว่า 400 ชีวิตในลานประมูลล้วนไม่ขยับเขยื้อน เกือบจะแข็งอย่างสิ้นเชิง ยกเว้นมหาเศรษฐีผิวสีที่ยังคงยืนตัวสั่นโคลงเคลงอยู่บนเวที และ1 ใน 4ของยาฟื้นฟูส่วนนั้นก็เริ่มละลายในปากของเขาทันที ตอนที่ 3898 ประสิทธิภาพของยาฟื้นฟูนั้นไม่เคยทำให้ผู้ใช้ผิดหวังทันทีที่1 ใน 4ส่วนของยาฟื้นฟูเข้าไปในปากของมหาเศรษฐีผิวสี เขารู้สึกได้ว่าตัวยากลายเป็นกระแสน้ำอุ่นไหลเข้าสู่ช่องท้องทันที จากนั้นกระแสความร้อนก็แผ่ซ่านจากช่องท้องไหลเวียนไปทั่วทั้งร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอันยอดเยี่ยมอย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนเลยในชีวิตราวกับว่าคนทั้งคนถูกอาบไล้ด้วยแสงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระเจ้ารู้สึกว่าทุกส่วนของร่างกายเบาสบายอย่างที่สุด จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าประสาทสัมผัสของตัวเองดูเหมือนจะเข้าสู่สภาวะเคลื่อนไหวช้ เป็นเพราะความเร็วในการสั่นของร่างกายเขาลดลงเรื่อยๆ เขาเคยชินมานานกับการสั่นอย่างรุนแรงของร่างกายโดยไม่สามารถควบคุมได้ และเมื่อความเร็วในการสั่นของร่างกายช้าลงอย่างเห็นได้ชัด เขาจึงไม่รู้ว่าควรตอบสนองอย่างไรดี นอกจากนี้ทุกๆสิ่งและทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเขาต่างแทบจะยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงนั้นดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหาวัตถุอ้างอิงที่เหมาะสมมาตัดสินได้ว่าที่ความเร็วในการสั่นของตัวเองช้าลง เพราะมันช้าจริงๆ หรือเพราะประสาทสัมผัสเขาช้ากันแน่ ไม่ใช่แค่เขาที่ไม่เข้าใจ แต่คนอื่นๆก็ไม่ชัดเจนเช่นเดียวกัน พวกเขาเห็นว่าความเร็วในการสั่นของชายผิวสีบนเวทีนั้นช้าลงอย่างมาก เกือบจะในทันทีเพียงแต่พวกเขาเองก็ไม่มีอะไรมายืนยันได้ ดังนั้นจึงไม่แน่ใจว่าตัวเองตาลายไปแล้วหรือเปล่า อย่างไรก็ตามพวกเขากับชายผิวสีแตกต่างกันตรงที่พวกเขาแค่สติหลุดไปชั่วครู่ แต่พอสติกลับมาพวกเขาก็สามารถหาข้อมูลอ้างอิงจากตัวเองได้ทันทีสำหรับผู้ที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วจะกางมือตัวเองออกก่อนจากนั้นกำกำปั้นแล้วแบมือออกเช็คความเร็วของนิ้วที่กำและแบเพื่อตัดสินว่าตัวเองไม่ได้เห็นภาพลวงตาแบบสโลโมชั่น ดังนั้นจึงสามารถยืนยันได้ว่าอาการสั่นของชายผิวสีบนเวทีนั้นดีขึ้นมากจริงๆพอพวกเขาอยากจะเข้าไปดูให้ชัดชัดก็ต้องตกใจมากยิ่งขึ้นเมื่อพบว่าชายผิวสีคนนั้นหยุดสั่นเสียแล้ว ในเวลานี้ใครบางคนในลานประมูลตะโกน พระเจ้าดูสิผู้ชายคนนั้นหยุดสั่นแล้ว ทุกคนมองอย่างตั้งใจอีกครั้งท่ามกลางกลุ่มฝูงชนที่หยุดนิ่งชายผิวสีบนเวทีดูจะเป็นเพียงคนเดียวที่เคลื่อนไหว ตะกี้ชายผิวสีตัวสั่นจนเป็นภาพติดตาแต่ตอนนี้เขากลับยืนนิ่งเงียบราวกับหุ่นขี้ผึ้งไม่ขยับเขยื้อนอยู่ตรงนั้น ในเวลาเดียวกันนี้มหาเศรษฐีผิวสีได้เห็นการแสดงออกของคนจำนวนไม่น้อยที่อยู่ด้านล่างเวที ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าไม่ใช่เวลาที่หยุดนิ่ง ไม่ใช่สติสัมปชัญญะของตัวเองที่ช้าลง แต่เพราะเขาไม่ได้สั่นอีกต่อไปแล้วจริงๆ ตอนนี้เขาพยายามยกมือขึ้นแตะจมูกของตัวเอง เมื่อก่อนเรื่องง่ายๆแบบนี้กลับเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับตัวเขา เพราะอาการของโรคพาร์กินสันขั้นรุนแรง จึงทำให้นิ้วข้อมือแขนและแม้แต่ทั้งร่างกายของเขาสั่นอยู่ตลอดเวลา แค่การยกมือขึ้นกลับกลายเป็นเรื่องยาก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการยกมือขึ้นสัมผัสจมูกอย่างแม่นยำ สำหรับเขาแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย ผ่านพ้นราตรีกาลนับไม่ถ้วน เขาเอาแต่ล่องลอยอยู่ในความฝันของตัวเอง สุขล้นจนแทบไม่อยากตื่น ในฝันหวานเหล่านั้นเขาใช้มือของตัวเองสัมผัสจมูกได้ในที่สุด สำหรับเขาแล้วความสุขนั้นเรียบง่ายแต่มันก็ยากเย็นเช่นเดียวกัน ทว่าเขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองเพิ่งทานยาฟื้นฟู ยังไม่ถึงครึ่งนาทีเลยด้วยซ้ำร่างกายของเขาไม่เพียงหยุดสั่นเท่านั้น แม้แต่ความแข็งแกร่งของร่างกายก็ฟื้นตัวขึ้นอย่างมาก เขายกแขนขึ้นอย่างง่ายดายแตะจมูกตัวเองแทบจะไม่เบี่ยงเบนจากปกติเลย เวลานี้ต่อมน้ำตาของเขาดูเหมือนจะสูญเสียการควบคุม หยดน้ำตาขนาดเท่าเมล็ดถั่วร่วงหล่นลงมาหยดแล้วหยดเล่า ความรู้สึกเช่นนี้สำหรับเขาแล้วมันเหมือนกับการเกิดใหม่ จู่ๆเขาก็กระโดดขึ้นด้วยความตื่นเต้น หลังจากยืนได้มั่นคงแล้วเขาก็คำรามเสียงดังราวกับจะระบายสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา พากินสัน แกทรมานฉันเหมือนปีศาจมานานแล้ว ในที่สุดวันนี้ฉันก็เอาชนะแกได้ ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันขั้นรุนแรงที่เมื่อครู่ยังต้องให้คนช่วยประคอง ใช้เวลา 7-8 นาทีในการเดินระยะไม่กี่สิบเมตร ตอนนี้ไม่เพียงอาการทั้งหมดจะหายไปแล้วเท่านั้น แต่ยังสามารถกระโดดขึ้นลงตะโกนเสียงดังและแม้กระทั่งการพูดจาก็ไม่ได้ตะกุกตะกักเหมือนเดิมอีกต่อไป นี่มันเหมือนกับภาพหลอนช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ฝูงชนด้านล่างเวทีส่งเสียงอุทานดังขึ้นราวกับระเบิด หลายคนลุกขึ้นโดยไม่รู้ตัวราวกับกำลังหวาดกลัวอ้าปากตะโกนอย่างบ้าคลั่ง บ้างตะโกนว่าเป็นไปไม่ได้บ้างตะโกนว่าเขาหายดีแล้วจริงๆบ้างตะโกนว่าฉันต้องฝันไปแล้วแน่ๆ ตอนที่ 3899 มีคนตะโกนว่านี่ไม่ใช่ความฝันนี่คือปาฏิหาริย์ มหาเศรษฐีชาวตะวันออกกลางที่ตัดสินใจไม่เพิ่มราคา ยอมแพ้ในวินาทีสุดท้ายรู้สึกผิดจนน้ำตาไหลอาบหน้า เขาเอามือข้างหนึ่งกุมตรงหัวใจไว้แน่น ส่วนอีกข้างตบหน้าตัวเองอย่างดุเดือด พลางสบถด่า ไอ้ขี้เหนียว แกมันไอ้ขี้เหนียวสมควรไปลงนรกซะ แกเก็บเงินไว้จะมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์อะไรหรือแกอยากจะเอาเงินขึ้นสวรรค์ไปด้วย พูดจบเขาก็เอามือทั้งสองข้างปิดใบหน้าที่ถูกตบจนบวมไปครึ่งหน้าแล้วเริ่มร้องไห้ฮือฮือในช่วงเวลาเดียวกันนี้คนที่ตบหน้าตัวเองอย่างไร้ความปราณีไม่ได้มีเพียงแค่มหาเศรษฐีชาวตะวันออกกลางเท่านั้น หลายคนที่ก่อนหน้านี้มีทีท่าว่าจะเป็นเพียงผู้ชมการแสดงหรือแค่ผู้ที่อยากจะค้นหาคำตอบของยาฟื้นฟูต่างก็ต้องตกใจกับฉากอันน่าอัศจรรย์นี้ นอกจากจะตกใจแล้วก็ยังรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งในหมู่คนเหล่านี้หลายคนสามารถจ่าย 2,000 ล้านดอลลาร์ได้สบายๆ ยิ่งไปกว่านั้นมีคนอยู่ไม่น้อยที่ป่วยหนักจริงๆ มิฉะนั้นพวกเขาคงไม่เดินทางไกลถึงเพียงนี้เพื่อเข้าร่วมการประมูลยาฟื้นฟู ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็เหมือนกบก้นบ่อที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ยาตัวนี้จะมีมูลค่ามากมายขนาดนั้น ดังนั้นทันทีที่การประมูลเริ่มขึ้น ตัวเองจึงล้มเลิกความคิดที่จะเสนอราคาประมูล ตอนนี้ในที่สุดพวกเขาก็ตระหนักถึงความมหัศจรรย์ของเม็ดยาฟื้นฟู แต่ครั้งนี้พวกเขาได้พลาดโอกาสเดียวที่จะได้ซื้อของล้ำค่าในราคาที่ถูกมากๆเช่นนี้ เดิมเคยคิดว่า 2,000 ล้านดอลลาร์นั้นเป็นราคาที่ทะยานขึ้นจนสุดขอบฟ้าแล้ว แต่ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าเงิน 2,000 ล้านดอลลาร์นี้ไหนเลยจะเป็นราคาที่สูงสุดขอบฟ้าเมื่อเทียบกับผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์อย่างหาที่เปรียบมิได้ของยา นี่มันแค่ราคาของผักกาดขาวหัวหนึ่งก็เท่านั้น เพราะคนมีเงินเหล่านี้รู้ดีว่าชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในโลกใบนี้ 2,000 ล้านดอลลาร์ถือเป็นอะไร ขอเพียงยังมีชีวิตอยู่ ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูจ็อบส์สิ จ็อบส์เสียชีวิตในปี 2011 ขณะนั้น Apple มีมูลค่าตลาดกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์ 10 ปีหลังการเสียชีวิตของจ็อบส์มูลค่าตลาดของ Apple พุ่งทะลุ 3 ล้านล้านดอลลาร์ หลังจากที่จ็อบส์เสียชีวิตมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของเขาทั้งหมดอาจมีมากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ และหลังจากเขาเสียชีวิตภรรยาของเขาเป็นผู้สืบทอดทรัพย์สินของครอบครัวหากในเวลานั้นเขาได้รับโอกาสให้ใช้เงิน 2,000 ล้านดอลลาร์เพื่อยืดอายุขัยของตัวเอง เขาจะไม่เพียงอยู่รอดอย่างสุขภาพดีเท่านั้น แต่ยังมีมูลค่าทรัพย์สินกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์อีกด้วย ในเมื่อยาฟื้นฟูมีผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ถึงเพียงนี้ ดังนั้นไม่ว่าจะคำนวณอย่างไรบัญชีนี้ก็ถือว่าคุ้มค่า อีกทั้งยังไม่มีการสูญเสียเลือดเนื้อ ในเวลานี้แม้แต่เฟยเจี้ยนจงที่เอาแต่เงียบมาโดยตลอดก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกพลุ่งพล่านด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่ายาฟื้นฟูที่สามารถยืดอายุคนได้ถึง 20 ปีนั้นมิใช่เพียงลมปากที่ไร้สาระอย่างแน่นอน ยิ่งเป็นเช่นนี้เขาก็ยิ่งมุ่งมั่นที่จะเอาชนะชิงยาฟื้นฟูเม็ดสุดท้ายนี้มาให้ได้ เขาคิดว่าขอเพียงสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีก 20 ปีไม่ต้องพูดถึงเงินหมื่นล้านดอลลาร์ต่อให้ต้องสละทรัพย์สินถึงครึ่งหนึ่งแล้วจะอย่างไรเล่า ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังสามารถเพลิดเพลินไปกับอีกครึ่งที่เหลือได้ แต่ถ้าตายไปแล้วต่อให้ทรัพย์สินของครอบครัวจะเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นเท่าหรือร้อยล้านเท่า แม่งจะมีประโยชน์หาเหวอะไร ในเวลานี้จิตใจของหลี่ไท่ไหลผู้ซึ่งพลาดยาฟื้นฟูได้พังทลายลงจนหมดสิ้น คนทั้งคนราวกับถูกกระแทกล้มลงอย่างแรงเขาเริ่มรู้สึกเสียใจที่ในช่วงเวลาสำคัญครั้งสุดท้าย ทำไมเขาถึงไม่กัดฟันเรียกราคาต่อ ยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้ถึงประสิทธิภาพของยาฟื้นฟูมากที่สุดในบรรดาผู้เข้าร่วมประมูล เขาก่นด่าตัวเองในใจ ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยจริงๆ รู้ว่ายาฟื้นฟูมีผลลัพธ์ท้าทายวิถีแห่งสวรรค์ขนาดนี้แล้ว แกแม่งยังเห็นเงินมาเป็นอันดับแรก แต่เดิมแกมีโอกาสมากที่สุดที่จะได้ยาฟื้นฟู1 ใน 4ส่วนนี้ แต่กลับให้คนอื่นชิงประมูลยาไป สมองแกคงถูกหมากินไปแล้วแน่ๆ และยิ่งเขาคิดเรื่องนี้มากเท่าไหร่อารมณ์ของเขาก็ยิ่งไม่สมดุลมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงยืนขึ้นราวกับตกอยู่ในภวังค์ ชี้ไปที่ชายผิวสีบนเวทีส่งเสียงตะโกนตีโพยตีพาย ยาฟื้นฟูนี่ก็คือยาฟื้นฟูแม่งคือยาฟื้นฟูดูเหล่าขยะที่ไม่เคยเห็นโลกอย่างพวกนายสิ แค่1 ใน 4ของยาฟื้นฟูยังทำให้พวกนายตะลึงค้างเป็นหัวดอกันแบบนี้ ฉันจะบอกอะไรให้พวกนายฟังว่าครั้งหนึ่งเหล่าจื้อโชคดีที่ได้ทานยาฟื้นฟูทั้งเม็ด ฟังฉันให้ชัดๆทั้งเม็ดขยะอย่างพวกนายก็ค่อยๆอิจฉาตาร้อนกันไปเถอะตอนที่ 3,900 จู่ๆหลี่ไท่ไหลก็ส่งเสียงตะโกนขึ้น ทำให้ทุกคนตกอกตกใจกันไม่ได้หยุดพักเลย ไม่มีใครคาดคิดว่าในลานประมูลจะมีคนที่เคยกินยาฟื้นฟูทั้งเม็ดมาก่อน แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องนี้ เพราะสุดท้ายแล้วของสิ่งนี้หายากพอๆกับผีอีกทั้งยังมีราคาแพงมากคนที่สามารถซื้อทั้งเม็ดได้จะต้องเป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก แต่คนส่วนใหญ่ในลานประมูลต่างก็ไม่รู้จักหลี่ไท่ไหล ดังนั้นจึงเพียงแค่คิดว่าชายผู้นี้คงจะพูดจาไร้สาระ บางคนถึงกับคิดว่าชายคนนี้ต้องเสียสติ เพราะเขาไม่ได้รับยาฟื้นฟูส่วนแรกแน่ๆ ตอนนี้เห็นผลลัพธ์ของยาฟื้นฟูดีมากขนาดนี้ถึงได้โกรธจนเสียสติไป เวลานี้หลี่ไท่ไหลได้สูญเสียความมีเหตุมีผลของเขาไปแล้ว แทบอดรนทนไม่ไหวที่จะสบถด่าเพื่อระบายความอัดอั้นในใจ เมื่อเห็นหลายคนจดจ้องตัวเองด้วยความสงสัย เขาจึงตะโกนด้วยความโกรธทันที ทำไมพวกนายใช้สายตาแบบนี้มองเหล่าจื้อกันทำไม กำลังคิดว่าเหล่าจื้อล้อเล่นกับพวกนายอยู่งั้นหรือ ฉันจะบอกอะไรให้ว่าตอนนั้น ขณะหลี่ไท่ไหลที่เต็มไปด้วยความหยิ่งผยองและเตรียมจะพล่ามต่อไปอยู่นั้น ซ่งหวั่นถิงก็กล่าวด้วยสีหน้าเย็นชาในเวลานี้ หมายเลข 055 ฉันได้เน้นย้ำเรื่องวินัยในลานประมูลอยู่หลายครั้งก่อนงานจะเริ่ม ทำไมคุณถึงได้ฝ่าฝืนซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลี่ไท่ไหลที่กำลังจะสบถด่าเมื่อเขาเห็นแววตาเย็นชาของซ่งหวั่นถิงก็ตกใจจนสั่นไปทั้งตัว เขาถึงนึกขึ้นได้ว่าบอสใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังงานประมูลในวันนี้จะต้องเป็นเย่เฉินแน่นอน และซ่งหวั่นถิงก็คงทำงานให้กับเย่เฉินด้วยตัวเองละเมิดกฎของงานประมูลนี้อย่างโจ่งแจ้งขนาดนี้ จะไม่ถือเป็นการรุกรานอาจารย์เย่หรอกหรือ เมื่อคิดถึงตรงนี้ จู่ๆเหงื่อเย็นก็ไหลซึมไปทั่วแผ่นหลัง ความเย่อหยิ่งและความโกรธได้มลายหายไปในพริบตาเดียว รีบประสานมือกันอ้อนวอนอย่างขมขื่น คุณซ่งขอโทษจริงๆครับ ผมหุนหันพลันแล่นไปชั่วขณะ ได้โปรดเห็นแก่ที่ทุกคนต่างก็เป็นคนรู้จักเก่าให้โอกาสผมอีกสักครั้ง ผมรับประกันว่าจะไม่พูดเรื่องไร้สาระอีก ซ่งหวั่นถิงส่ายหัวเอ่ยเสียงเย็นขออภัยด้วยค่ะ 055 กฎก็คือกฎ หลังจากพูดจบเธอก็มองทหารของวังว่านหลงที่ยืนอยู่ข้างๆ แล้วเปิดปากพูด เชิญหมายเลข 055 ออกไป หลี่ไท่ไหลอ้าปากอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่พอเห็นว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผู้สง่างามคนนั้นมาถึงตรงหน้าจึงรู้ว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่เสียแล้ว ดังนั้นจึงทำได้เพียงพยักหน้าอย่างหดหู่แล้วเดินตามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยออกไปจากงานประมูลโดยไม่พูดอะไรสักคำ ซ่งหวั่นถิงเองก็รู้สึกสงสารอยู่บ้างเหมือนกัน ปกติแล้วหลี่ไท่ไหลถือได้ว่าเป็นคนที่ไม่เลวเลยอีกทั้งคุณภาพทางจิตใจของเขาก็ดีมากเช่นกัน แค่คิดไม่ถึงว่าเขาจะทำสิ่งที่ไร้เหตุผลเช่นในวันนี้เพียงเพราะเรื่องยาฟื้นฟู ตามกฎที่เย่เฉินกำหนดหลี่ไท่ไหลจะพลาดงานประมูลยาฟื้นฟูที่จะมีขึ้นในอนาคตไปโดยสิ้นเชิงยิ่งกว่านั้นครั้งก่อนที่เขาสามารถประมูลยาฟื้นฟูได้นั้นถือว่าโชคดีจริงๆ เพราะในขณะนั้นคนอื่นๆต่างก็ยังไม่มีใครรู้จักยาฟื้นฟู แต่หลังจากงานประมูลคืนนี้ผ่านพ้นไป ยาฟื้นฟูจะกลายเป็นสมบัติขึ้นชื่อในหมู่ชนชั้นสูงอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ชั่วชีวิตของหลี่ไท่ไหลจะมีโอกาสเช่นนี้อีกครั้ง เมื่อเห็นหลี่ไท่ไหลถูกนำตัวออกจากงานราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง ซ่งหวั่นถิงก็ถอนหายใจอย่างหมดหนทาง จากนั้นจึงพูดขึ้นว่าหมายเลข 055 ถูกไล่ออกจากงานเพราะเขาละเลยกฎกติกาและรบกวนความเป็นระเบียบเรียบร้อยของลานประมูล ลำดับต่อไปขอเชิญหมายเลข 201 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 201 คุณมีคุณสมบัติเข้าร่วมประมูลยาฟื้นฟูอย่างเป็นทางการค่ะ ในแถวสุดท้ายของฝูงชนเป็นชายอายุ 60 เศษเศษเขาลุกขึ้นยืนตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นสองมือประสานเข้าด้วยกันโค้งคำนับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอบคุณคุณซ่ง ขอบคุณจีชิ่งถัง ขอบคุณไปจินฮ่านกง ก่อนที่คนคนนี้จะเข้างานเขารู้ว่าตัวเองคือตัวสำรองอันดับหนึ่งแต่เขามีทัศนคติที่ดีรู้ว่าตัวเองอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการแทนที่นั่งดังนั้นเขาจึงถือโอกาสนี้เข้ามาเปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นแต่หลังจากที่เขาได้เห็นผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ของยาฟื้นฟูไปเมื่อครู่ลึกๆในใจเขาเองก็ปรารถนายาฟื้นฟูเช่นกันดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจที่ตัวเองพลาดสิทธิ์ในการประมูลเม็ดยาฟื้นฟูเพียงที่นั่งเดียวเท่านั้นแต่เขาไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าโอกาสนั้นจะมาถึงอย่างกระทันหันดังนั้นเขาจึงเดินออกจากแถวสุดท้ายด้วยความปิติยินดีแล้ววิ่งไปยังที่นั่งของหลี่ไท่ไหลที่อยู่ทางด้านหน้าแต่หลังจากออกวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวทันใดนั้นเขาก็เซถลาล้มลงกับพื้นจากนั้นคนทั้งคนก็คุกเข่าบนพื้นฝูงชนคิดว่าคงเพราะตื่นเต้นเกินไปแน่ๆถึงได้เท้าสะดุดหกล้มขณะเดียวกันชายที่คุกเข่าอยู่บนพื้นก็เอามือปิดหน้าเริ่มร้องไห้เสียงดังเขาร้องไห้อย่างเศร้าสลดใจในขณะที่ร้องไห้เขาก็ส่งเสียงตะโกนเหมือนเด็กฉันรอจนมีคุณสมบัติที่จะแทนที่นั่งแต่ฉันซื้อไม่ไหวอ่ะเสียงร้องไห้ของเขาได้ตะโกนแสดงความในใจแทนคนที่อยู่ในลานประมูลแห่งนี้อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง